ขณะที่ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงที่มติรวมไทยสร้างชาติ ภาพที่คุณพีระพันธุ์ออกจากที่ประชุมพรรคในฐานะหัวหน้าพรรคแล้วบอกแต่เพียงว่าจะมติพรรคไปพบนายกรัฐมนตรี
ไปนำเรียนท่านนายกทราบเท่านั้นเลย
แต่ทราบต่อมาจากแหล่งข่าวว่าไปพบ วี หนึ่ง คุณทักษิณชินวัตร
บ้านจันทร์ส่องหล้า
ที่บ้านจันทร์สองล่า ไม่มีข่าวอะไรออกมาท่านผู้ชม แต่พรรคเพื่อไทยออกมายืนยันว่ามันจบแล้ว
อืม
ไม่มีปัญหา เพราะที่จะไปยื่นก็คือว่าถ้าไม่เปลี่ยนตัวนายกเพราะเรื่องคลิปที่เกิดขึ้น ปัญหาอยู่ที่น้ำตี และถ้าดันต่อไปอาจจะไปไม่รอด เสนอเปลี่ยนตัวนายก
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าถ้าไม่เปลี่ยนบอกกันทำรองจากแหล่งข่าวว่าจะถอนตัว
ค่ะ
เมื่อวานนี้คุณจุติไกรฤกษ์ กรรมการบริหารพรรครวมไทยสร้างชาติเป็นรองหัวหน้าพรรคได้ออกมาย้ำว่ามติของพรรครวมไทยสร้างชาติก็คือ
นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีต้องแสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออก
อืม
ถ้านายกไม่ลาออกพวกเราก็ลาออก
ด้วย
ด้วยมารยาทที่ทำงานร่วมกันมา เราจึงมอบหมายให้หัวหน้าพรรคคุณพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคนำมติไปแจ้งต่อนายก ผลเป็นยังไงต้องแจ้งในพรรคให้ทราบอีกครั้ง
และ
ถ้านายกไม่ลาออกแล้วเสนอชื่อเราไป ถ้าพรรคไม่ได้มีมติว่าเสนอใครแล้วเขาจะแต่งตั้งได้ยังไง
นี่ฮะ คุณจุติยืนยันเป็นการ confirm ว่าพรรคมีมติอย่างนี้
จริงๆ
ถ้าไม่ออกจะถอนตัว
ค่ะ
ปัญหาก็คือรวมไทยสร้างชาติมันเป็นพรรคอกแตกด้วยความเคารพอย่าว่ากัน คือ มีกลุ่ม สิบแปด ที่นำโดยคุณสุชาติชมกลิ่น
ค่ะ
เมื่อวานนี้ แหล่งข่าวจากกลุ่ม สิบแปด ออกมายืนยันว่า ไม่ยอมรับมตินี้ของรวมไทยสร้างชาติที่ให้เปลี่ยนนายกไม่เปลี่ยนจะถอนตัว
ค่ะ
แหล่งข่าวบอก เป็นการเรียกประชุมโดยไม่เอาฝ้ากลุ่ม สิบแปด เข้าไปประชุมด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็ยืนยันว่าท่าทีของกลุ่มเนี่ยยังพร้อมสนับสนุนนางสาวแพทองธารต่อไปรวมถึงปฏิเสธมติกรรมการบริหารพรรคเมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายน
นี่ท่านผู้ชม อาฟากนี้ยืนยันไม่เห็นด้วยกับมติ ขณะเดียวกัน ฟังจากพรรคกล้าธรรม คนไผ่ลิก ไผ่ลิกสสกำแพงเพชรเลขาธิการพรรคกล้าธรรมซึ่งเมื่อวานนี้ก็มาพูดในคุยนอกจอหลังติดเจ้าตัวโพสต์ข้อความเป็นเลขปริศนา
สองหกสาม บวกบวก
อ่าต่อมานักข่าวเจอคุณไผ่ลิกที่สภา พรรคกล้าธรรมเป็นพรรคที่ยืนหยัดอยู่กับพรรคเพื่อไทยตามความคาดหมาย
ค่ะ
และถูกคาดหมายว่าจะเป็นพรรค ที่จะไปดึงเสียงสนับสนุนจากสสพรรคอื่น มาเติมให้กับรัฐบาล โดยจะดึงมาอยู่กับพรรคกล้าธรรม
ค่ะ
คุณไผ่เมื่อวานนี้บอกว่าเป็นตัวเลขที่มั่นใจว่าจะเป็นรัฐบาลด้วยกันสองหกสามบวกบวก
แล้วก็บอกว่าตอนนี้ปัญหาเรื่องชายแดนไทยกัมพูชามันเป็นปัญหาระดับประเทศเราต้องพาประเทศออกจากจุดนี้ยุบสภาไม่ใช่ทางออกเพราะเรื่องงบประมาณสำคัญ
อืม
ถ้างบไม่ผ่าน จี ดี พี ติดลบ
ส่วนจะให้ลาออกแล้วเลือกนายกใหม่
ก็มองว่านายกก็ทำดีแล้วก็ทำต่อไปได้ส่วนที่ผิดพลาดก็ออกมายอมรับแล้วและหลังจากนี้ท่าทีก็คงเข้มข้นขึ้น
คุณไผ่บอกอยู่ในห้องประชุมงบประมาณนะ มีรวมไทยสร้างชาติทั้งสองปีกอะปีกลุ่มสิบแปดกับปีกหัวหน้าพรรค ได้ติดตามข่าวแล้วสาวเสียง เขาก็ไม่ได้บอกว่าจะถอนตัวเนี่ย
ยืนยันว่าไม่มีเรื่องที่ว่าจะให้นายกถอนตัวไม่งั้นจะออก
บอกด้วยซ้ำไป มีแต่ข่าวดีมาเรื่อยๆอาจจะไม่ใช่สองหกศูนย์นะ อาจจะเป็นสองแปดศูนย์ สองร้อยแปดสิบไม่ปริ่มน้ำซะด้วยซ้ำไปส่วนมาจากพรรคใหญ่หรือไม่เนี่ยผมไม่รู้เมื่อวานนี้ผมจะพยายามจะถามงูเห่าเหรอ อ่าคุณอย่าเรียกงูเห่าคุณสรยุทธ์
ค่ะ
ก็เลยเรียกกระต่ายก็ได้ อาจจะดึงกระต่ายมาเข้าพรรค มีรายงานข่าวนะบอกว่าแม้กระทั่งพรรคภูมิใจไทย อาจจะเป็นเป้าหมายในการที่จะไปหากระต่ายนะ อาจจะไปฟังคุณไผ่สักหน่อย
ค่ะ
ก็ก็เป็นรัฐบาลร่วมกันนะครับ
สนับสนุนทุกอย่าง
มั่นใจครับ
ตอนนี้รวมไทยสร้างชาติอ่ะเขายื่นเงื่อนไขให้ท่านนายกลาออก
เมื่อกี้ผมคุยกันในห้องงบประมาณก็เจอแล้วก็นั่งพูดคุยกันหลายส่วนเนี่ยก็ไม่ไม่มีอะไรคุยกันอ่ะไม่มีประเด็นนี้
ก็ยังมั่นใจว่าตอนนี้เสียงที่สนับสนุนรัฐบาล
เกินพอครับ แล้วยังมีเข้ามาเรื่อยๆอย่างหนึ่งเนี่ยที่บอกว่าตอนนี้มันเป็นปัญหาของประเทศละใครผิดใครถูกมีการร้องกันอะไรยังไงเนี่ยมันอีกเรื่องนึงแต่ในส่วนของเราต้องพาพาประเทศไป จากจุดนี้จุดที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องงบประมาณงบประมาณเนี่ยถ้าตอนนี้ล่มงบประมาณหรือใช้งบประมาณเก่าเนี่ยเท่าที่ผมคุยแล้วก็นั่งฟังอยู่เนี่ย เออ จี ดี พี จะติดลบเลยครับ จะถึงขั้นนั้นก็ไม่ควรจะมีการยุบสภาแน่นอนการปฏิวัตินี่เลิกพูดเราไม่สนับสนุน
ถ้างบผ่านเนี่ย timing เรื่องของการ กระแสทั้งยุบสภาทั้งเรื่องของอันเนี้ยยังจะ
ไม่มีครับ ครบ
ยังจะได้ไหมคะ
อยู่ต่อครับ
มั่นใจว่าอยู่ครบเทอม
โอ้โห
อยาก
อย่าเพิ่งไปถึงขนาดนั้นอยู่ต่ออยู่แล้ว
อืม
มั่นใจ ผมผมก็ได้ยินข่าวดีมาเรื่อยๆนะ ผมว่าอาจจะไม่ใช่สองหกไปสองเจ็ดก็ได้ใครจะไปรู้
มาจากไหนอะครับ
มาจากไหนคะ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นผมพูดนี่เป็นตามที่พูดตลอดนะครับผมก็มั่นใจว่ามันต้องมาจากฝ่ายค้านครับ
ครับไม่มีไป มั่นใจว่ามีก็ให้เปิดชื่อออกมาเลย จะได้ให้ความเป็นธรรมกับ กับทางเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เอ้า เขาต้องดูคนของเขาหรือเปล่า
เขามั่นใจของเขาไม่มาไม่มา
ก็มาแล้วอ่ะ
อ่า
ผมชัดเจนครับสอง
ก็คือ
สองหกสามบวกบวกครับเดี๋ยวจะเพิ่มบวกอีกตัวด้วย
อ่ะนี่เป็นความมั่นใจถึงแม้จะมีเสียงบอกจากใครพี่ก็จำไม่ได้ รัฐบาลไม่สามารถจะอยู่ได้ด้วยงูเห่า อาจแต่ทั้งนี้บอกมันเป็นกระต่ายนี่
อ่า ค่ะ
อ่ะ